รื่องลูกค้านะคะ ต้องโหลดแอปที่ชื่อว่า Sandisk ixpand drive อันนี้มาก่อนนะคะ วิธีการโอนไฟล์จาก S23 24 25 นะคะ ไปยังแฟลชไดรฟ์ก็คือขั้นแรกค่ะ ไปที่แอปไฟล์ส่วนตัวที่เป็นแอปสีเหลืองๆนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนำแฟลชไดรฟ์นะคะ ด้านที่เป็น Type C ค่ะ เสียบเข้าไปตรงเครื่องได้เลย อันนี้ก็จะรอประมาณ 10 วินาทีนะคะ ให้เครื่องอ่านแฟลชไดรฟ์ก่อนค่ะค่ะ เมื่อเครื่องอ่าน USB นะคะ ก็จะมีที่จัดเก็บข้อมูล USB เด้งขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วให้เราไปที่ที่จัดเก็บข้อมูลภายในตรงนี้ค่ะ เลือก DCAM ค่ะ Camera นะคะ ไฟล์ที่เราถ่ายมาค่ะ ก็จะมาอยู่ตรงโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Camera นี้นะคะ อันนี้เราสามารถกดค้างที่คลิปที่เราต้องการโอนได้นะคะ ก็คือเลือกตามความต้องการของเราได้เลย หรือถ้าใครอยากได้ทั้งหมดก็คือกดทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วข้างล่างนะคะก็จะมีคำว่าคัดลอกนะคะ สามารถกดคัดลอกได้เลยนะคะ เราต้องการที่จะคัดลอกไฟล์ไปยังที่จัดเก็บข้อมูล USB นะคะ แล้วก็มากดตรงที่จัดเก็บข้อมูล USB นะคะ เสร็จแล้วให้เรามากดบวกตรงนี้แล้วก็สร้างชื่อโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะคะ เป็นชื่องานหรือชื่อเราชื่ออะไรก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วกดสร้างนะคะ จากนั้นกดไปที่ไฟล์ที่เราสร้างไว้นะคะ แล้วก็กดคัดลอกมาที่นี่ได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะถอดแฟลชไดรฟ์นะคะ ทางร้านแนะนำให้ไปที่ที่จัดเก็บข้อมูล USB ใหม่นะคะ แล้วก็กดตรงจุด 3 จุดด้านบน กดคำว่าถอดก่อนนะคะ แล้วค่อยดึง USB หรือว่าแฟลชไดรฟ์ออกนะคะสำหรับS23 กับ S24 นะคะ จะอยู่ตรงข้างๆคำว่าที่จัดเก็บข้อมูล USB เลยค่ะ จุด 3 จุดตรงนี้นะคะ แล้วกดคำว่าถอดค่ะ แล้วก็ค่อยดึงออกมาได้เลยนะคะ หลังจากที่เราคัดลอกไฟล์มาที่แฟลชไดรฟ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการคัดลอกจากแฟลชไดรฟ์ไปที่เครื่องของเราอีกทีหนึ่งนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็คือเปิดแอป ixpand drive ที่เราโหลดมาแล้วนะคะ เมื่อขึ้นหน้านี้นะคะ ให้เราเสียบแฟลชไดรฟ์ไปยัง iPhone ของเราได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะต้องรอสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะมาคัดลอกไฟล์นะคะ ก็คือสามารถกดไปที่คำว่า copy file ได้เลยนะคะ เราก็จะ copy มาจากแฟลชไดรฟ์ของเรานะคะ ซึ่งก็คือ from ixpand drive นะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะคะ เลือก select all นะคะ แล้วก็กด copy to iPhone เมื่อ copy เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นให้กดคำว่า great นะคะ ไฟล์ที่เราคัดลอกเสร็จแล้วก็จะเข้าไปในแกลเลอรี่นะคะ